คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อตสุดฮิตอย่างโรม่ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ด้วยงบสองร้อยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ขอ bet แรกไปที่สิบห้าก่อนครับ ได้นะครับได้นะครับโอ้สามว่าวติดนะแล้วก็โต๊ะแตกนะครับ ก็ยังว่าวต่อเนื่องครับ อืมนี่ถ้ากดอีกทีนี่ หมดนะห้ามาครับ อือหือ อย่าห้าวนะครับกดเกินไม่ได้นะครับ ทุนน้อยๆอย่ากดดักนะครับ แต่ไม่กลัวครับนะอ่าดวงยังมีครับผม ดวงยังมีครับ แต่ผมว่าไม่ไหวอ่ะ นะกดดักคงไม่ไหวครับขออนุญาตปรับลงนิดนึงนะครับ ลองเทอร์โบออโต้นะครับสิบ อืมสวยครับอืมไม่ไม่มา มันไม่มาตอน bet สี่สิบห้าเมื่อกี้นะฮะไอ้ big win เนี่ย อืมถ้ามา bet สี่สิบห้านะเมื่อกี้ โอ้ อืมไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับโอ้โห อืมมันไม่เข้าตอน bet สี่สิบห้านะ อืม โอเคครับฟันสิงโต หลังจากที่ไม่ได้ฟันมาหลายวันนะครับมาครับ จับคู่โดนครับผมสวยครับ อืม หลังจากที่ไม่ได้ฟันมา น่าจะสักสามวันได้นะไม่เจอสิงโตเลยครับ นะครับโล่ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ครับ อืมโล่อีกแล้วนะ อืมได้ครับ ถือว่าโอเคครับผม อืมจบดอกนี้สองร้อยสี่สิบนะ ได้ครับสวยครับ โอ้ สวยครับ อืม อืม ดอกนี้นะ เอาให้ห้าร้อยเลยนะ ห้าร้อยเลยนะครับเห็นไหม อืม สองเฮ้ย สี่เก้าศูนย์นะครับ ก็ถือว่าบวกแล้วนะครับแต่ก็ มันยังมันยังได้อยู่มันยังน่าจะบวกต่ออีกสักหน่อยนะ ผมว่าเอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ อืม อ่ะ ลงมาสวยครับ นี่ไงมาอีกครับ โอ้โห ลงห้าแถวครับ สวยครับ อือหือ ห้าร้อยสี่สิบนะถือว่าโอเคนะครับ ผมว่าห้าร้อยสี่สิบกำลังดีนะครับ ไปต่อกลัวจะไม่จบไม่สวยนะ ขออนุญาต ไปคิดนะครับ อันนี้ถอนนะครับ ก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ มีคลิปสล็อตโรม่าให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ